อืม อืม แล่นมาข้างกอหญ้านะครับ ตีหอดว่าคือไก่ใช่ป่ะเนี่ย กี่วืดมาเลยนะครับมันจะเอาเราได้เมื่อกี้นี่ ซูมเข้าไปอีกนิดนึงครับ นี่หอดบอกกันตีหอดกัดแน่นอนครับ นี่ละ กัดบ่ถือก บ่เถอะ ไม่ได้ยังไง ฮะซ้ำบ่เมื่อกี้ยังวือมายังซ้ำเนาะ รอบนี้ก็ต้องซ้ำคือกันลองมึงนะครับ มีฮอดบ่ไม่นี่ก็ได้ เอ้า ไอ้ชะลอให้บ่ถือครับ สองเทือแล้วสองเทือแล้ว โอ้ยฮอด มันสงสัยนะครับคันเขาชะลอ เดี๋ยวสปีดมาเลย อยู่ไสล่ะ มาพี่วะ หายจ่อย ฮะ โอ้โหโดด โอ้ย บ่ลดคันสิลดกับบ่ลดสิวัดกับบ่วัดนะครับ โดดเลยลากแลนเลยโดดซ้ำ ลากไปแล้วสะดุดปลายคัน เฮ้ยเสียดาย